What the นี่มัน Edge Mogger หน่วยลับ CIA ได้จับคุณไปขังไว้ในโรงพยาบาลบ้า เพื่อหยุดคุณไม่ให้คุณหล่อเท่ไปมากกว่านี้ ตัวคุณนั้นจำเป็นที่จะต้อง Lens to get out. What do you mean lens? แนวชั้นที่ทำยืนจากผนัง แนวหินที่ยื่นมาจากหน้าผา แผ่นหินเหนือหลุมฝังศพ เอาเป็นว่าผมนั้นไม่เข้าใจคำคำนี้ ถ้าใครรู้บอกผมด้วย แต่นี่คุณผู้ชมนี่เป็นหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าน่าจะแปลกที่สุดนะครับ ทั้งในด้าน gameplay แล้วก็โครงเรื่อง gameplay ถือว่าเข้าใจยากระดับหนึ่งเลย จากเท่าที่ผมนั้นลองไปศึกษาดู โอ้แย่แล้วน่ากลัวจังเลย ผมเป็นคนที่หน้าตาดีซะด้วย
พี่ผมว่าเขาคงไม่จับตัวพี่ไปหรอกพี่หน้าตูดมาก
เฮ้ยว่าไงนะเจ้าเด็กบ้า นี่ดูหน้ากูซะก่อน กูหน้าตาดี บอกมาหน่อยว่าหน้าตาไม่ดียังไง นี่หน้านายแบบเลยนะ เห็นไหมผมโดนจับเป็นที่เรียบร้อย บอกแล้วกูหน้าตาดี คิดว่า FBI จะทำให้หน้าตาผมนั้นแย่ได้อย่างนั้นเหรอ ดูหน้าตากูอ๋อ นี่ FBI ทำอะไรกับกูวะเนี่ย ให้ตายเถอะ ความสูง4 ฟุต 10 หัวล้านด้วย ที่ผมบอกว่าวิธีการเล่นเกมนี้มันดูแปลกๆนะครับ คือคุณต้องกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้เว้ย แล้วคุณพยายาม เลี้ยงไอ้เจ้าหลอดตรงนี้นะครับ ห้ามเกิน length limit แป๊บนึงนะแล้วมันดูเงินอะไรตรงไหนวะ
Okay.
ตรงนี้เปล่าวะ length point ตรงนี้แม่120 ถ้าผมกด sell เอ้ากดไม่ได้ กด sell What the เล่นยังไงเนี่ย เฮ้ย โอเคตะกี้ผมกดไปแล้ว กดอีกรอบหนึ่งตรงค่า LP ตรงนี้ของผมก็จะลดนะครับ นี่ผมอัปเกรดอะไรของผมวะ อัปเกรด base เหรอ ทำไมต้องอัปเกรด base ด้วย ผมไม่รู้เหมือนกัน เอามาอีกทีหนึ่ง ประได้มา 300 เอาละอัปเกรด base ตรงนี้ อัปเกรด แล้วก็อัปเกรดตัวคูณไม่ได้ เงินกูจะหมดแล้ว base ผมมี 12 แล้วอัปเกรดไปแล้วกูได้อะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเรานะครับ สามารถขโมยชิ้นส่วนคนอื่นได้ด้วย แล้วเราสามารถไปแข่งความสวยงามกับคนอื่นได้ สมมุติว่าผมจะทำการ challenge เจ้า noob ตัวนี้ มาเพื่อน แกน่ะแพ้กูแล้ว แกสู้ฉันไม่ได้หรอก มานี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เรียบร้อย ได้มา0 LP ไอเวนกูทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะเนี่ย มา challenge ใหม่ดิ เจอพลังกู หน่อย ผมบอกแล้วเกมนี้มันแปลกคุณผู้ชม มันแปลกจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ผมสามารถขโมยความสูงได้ ผมสามารถขโมย hairline เขาได้ กูขโมยความสูงก่อนเลย เป็นไง สูงขึ้นมานิดนึงแล้ว โอ้หล่อเท่เลย คราวนี้หล่อเท่เลย Starter Pack 1 Extra Equipable Pet โอ้ มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ 900 MP มันคืออะไรวะ 50 EPIC Egg แต่ก่อนที่เราจะซื้อนะครับ เราต้องศึกษาก่อนด้วย เพราะว่าเกมนี้นั้นไม่งงใช้ได้เลย ถ้าเรากด shop ตรงนี้มี VIP มี Product มีไข่แป๊บหนึ่งนะเราสามารถไปซื้อไข่ตรงไหนได้บ้างวะ ตรงนี้ไหม F Open Shop ใช่ ต้องใช้ 20,000 LP นะครับ ในการซื้อไข่ อย่างนั้นยังไม่เติมแล้วกัน เดี๋ยวขอดูก่อน ดูความเท่ระดับเต็ม max มันจะโอ้ยกาดมันอะไรวะนั่นน่ะ มันมีการระเบิดอัดหน้ากูแบบนั้นด้วยเหรอวะ เอาใหม่นะฮึบปึ้มเรียบร้อยได้มา 900 เอาละผมอัปเกรด base นะครับ แล้วก็อัปเกรดตัวคูณ โอ้โห โอเค เกมมันเล่นประมาณนี้แล้วกัน คือกดถูกๆผิดๆไป <laughs> เดี๋ยวแม่งก็ได้เอง โอ้ my god นี่อะไรเนี่ย คูณ 6 12 ชั่วโมง โอเค โอเค ผมว่าเราจำเป็นที่ต้องซื้อคูณ งั้นผมจะทำการลองซื้ออันนี้ไป โอเค ซื้อไปแล้ว ซื้อตัวนี้คูณอีกหนึ่งด้วย โอ้โห หล่อเท่เลยมึง คราวนี้ ผมอยากจะรู้ว่าผมได้ทีหนึ่งมันได้เท่าไหร่ ปั๊มโห300เดี๋ยว มันใช่300เหรอวะ ผมว่าไม่น่าใช่ 300,000เลย
Nice.
โอ้โห เกมสำหรับเทพทรูโดยแท้จริง แม่งงี้สบายเลยงี้สบายเลย โอ้สบายเลย ดูค่า LP กูสบายเลย ผมว่ามันได้เวลาแล้วที่ผมนั้นจะไปขโมยชิ้นส่วนคนอื่นเว้ย ผมอยากจะหล่อเท่นึกออกปะ ปั๊บ โอ้โห เนี่ยมา16 ล้าน เอาล่ะไหนดูหน่อย ใครคนไหนที่หล่อเท่ วอลเตอร์ เป็นคูณ3เหรอวะ ผมสามารถ PVP กับเขาได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ยยังไม่ PVP ดิกูต้องซื้อไข่ก่อน คุณผู้ชม ไข่ What do you mean มันซื้อไข่ธรรมดา ได้แรม <laughs> ได้เอลวิสนะคุณผู้ชม ผมได้เอลวิสมาว่ะ ไข่ของเอลวิส ดูความหล่อเท่อดัมแฮชเชตมันเป็นอดัมแซนเลอร์ไม่ใช่เหรอวะ สงสัยป้องกันลิขสิทธิ์ สตีเฟน แกเป็นใครอ่ะ นี่เป็นนายแบบแต่ละคนเหรอวะเนี่ย Mr. Best Holy God โอเค ผมจะ equip เอลวิสคุณผู้ชม Mr. Best นะครับ แล้วก็สตีเฟน ส่วนอดัมแกแบบแรงกากไปหน่อย ตรงนี้มี buff zone นะครับ เฮ้ย เอาว่ะ บวก 25% ถ้าเราเลนช์ตรงนี้สวยงามมาก เอาล่ะ Expert แก ฉัน challenge แก เป็นไงล่ะฮะ ขโมย hairline มาเลย เป็นไงเริ่มมีผมแล้ว เริ่มมีผมแล้ว เอาง่ายๆนะครับ คือเกมนี้เหมือนเป็นเกมที่ให้คุณนั้นพยายามขโมยความหล่อเท่ของคนอื่นเว้ย แกคิดว่าหล่อเท่นักเหรอวะ เจอกู เจอกู กูขโมย body type มาด้วย เป็นไงอ้วนขึ้นกว่าเดิม เอาจริงๆแม่งไม่ได้ต่างกันเลย แป๊บนึงครับ ผมไปอีกที่หนึ่งได้ไหม ไม่ได้
No.
ผมต้องลุกแบบ100ก่อน คือ base ผมต้อง100เหรอหรือว่ายังไงวะ โอ้โห นี่ไง Skibidi Bomb Bomb Yes Yes อะไรเนี่ย มันใช่ MP MP มันคืออะไรวะ Mock Shop แล้วผมจะเอา MP มาจากไหนวะ โอ้เราสามารถซื้อหวีได้ด้วยนี่หว่า เฮ้ย MP โอ้พระเจ้า MP มันต้องเติมเหรอเนี่ย ผมว่า MP มันน่าจะได้จากการ rebirth เปล่าวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยมีอะโลเวล่าด้วย ว่านหางจระเข้นะครับ จะสามารถรีมูฟสิวออกจากหน้ามึงได้ <laughs> เออว่ะกูยังมีสิวอยู่เลยนี่หว่า นี่อะไรเนี่ยกอนเนอร์ เรามา challenge กอนเนอร์กัน แก น่ะจบละ อ้าว ตายเลย เอาล่ะ คุณผู้ชมผมว่าผมจำเป็นที่จะต้องซื้อ starter pack แล้ว ผมน้อมรับ โห ไข่ epic 50 ฟอง มึงจะบ้าเปล่า
Another one.
ผมได้จากตัว epic ได้จอสแฮชมา ไม่ใช่แฮชเชอร์สันนะคุณผู้ชม เอาว่ะ โอ้ผมได้ Top Gamer มา นี่ไม่ใช่ Top G Top Gamer กด unequip all ผมจะเอา Top G ใส่ไป 2 คน ผมจะ equip Josh ด้วย นี่ สุดยอดไปเลยคูณ 3 ทุกตัว นี่แหละจะทำให้ผมนั้น ได้เงินเร็วกว่าเดิม โอเค สวยงามแป๊บหนึ่งผมว่ามันได้เวลาแล้วที่ผมจะต้องไปขโมยชิ้นส่วนคนอื่น แกตายซะ ตาย กูขโมยมาหมดอะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ผมขโมยมาหมดเลย แป๊บหนึ่งคำนี้มันแปลว่าอะไรวะ คล้ายๆรอยตีนกาป่ะ ผมไม่รู้ดิ ผมเพิ่งไปขโมยมันมา ไหนมึงมาใหม่สิตะกี้มึงทำอะไรกูฮะกอนเนอร์มึงอะทำอะไร ทำอะไร เป็น GoPro กูขโมยทุกอย่างเลย Body type เอ้า ขโมยได้แค่อย่างเดียว no กอนเนอร์มันหายไปไหนหมดวะ ผมอยากจะ fight กับกอนเนอร์นะผมไม่อยากจะขโมยแบบไอ้พวกเนี้ย เอาละขโมยหัวมา
Look at this dude.
ความล้านลดลง เห็นไหมเริ่ม มีผมแล้ว
Wait till you see the
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะได้ไว้ก็คือความสูง แต่เท่าที่ดูมาแล้วแม่งไม่มีใครสูงเลย คือเราจะต้องไล่ดูนะครับ ถ้าเกิดมันมีตัวหนังสือเขียวๆเงี้ยนั่นหมายความว่าเขานั้นดูดีกว่าเรา
Okay.
และเราสามารถขโมยของเขาได้ ขโมย <laughs> โอ้เจ้าหมอนี่ LP เยอะมาก มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเลือดผมก็ลดเหมือนกัน โอ้โห รุนแรงรุนแรง กูจะขโมยอะไรดีวะ ขโมยดวงตาโหแม่งโคตรเซ็งเลยว่ะ มันไม่มีตัวเทพๆให้ผมขโมยอะไรเลยเว้ย บางทีคุณผู้ชม บางที just maybe ถ้าเราซื้อกอนเนอร์คูณ 5 ตัวที่เรานั้นเคย PVP ไปแล้วเนี่ย แบบ spawn rate เป็นคูณ 5 เนี่ย คิดว่ามันจะดีขึ้นไหม จาก 1.5 เป็น 7.5 หรือถ้าจะเอาให้มันดีไปมากกว่านี้ คุณซื้อ no red นะครับ คือคุณจะไม่เห็นไอตัว NPC ที่มันขึ้นแดงอีกเลย เนี่ยก็คือแบบเนี่ยคือคุณจะไม่เห็นอีกเลย รู้อะไรไหมผมซื้อแค่คูณ5กอนเนอร์ก็พอ เพราะว่าถ้าเกิดผมซื้อแบบ no red อันนั้นมันเกินไปนะครับ มันเกินไป เฮ้ย นายความสูงเยอะนี่หว่ามันนี่ กูขโมยสีตา โอเคในที่สุดกูก็เจอแล้ว โอ้โหยกูสู้ไม่ได้อ่ะ บัดซบที่สุดเลย แต่ expert คนนี้ผมสามารถ fight กับเขาได้ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบเลย จะขโมยอะไรดี อันนี้ผมได้มา 12 เลยผมขโมย เอาล่ะคุณผู้ชมตะกี้ผมไปไล่เปิดไข่มานะครับ จนเหลือ 5 ผมได้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์มา แล้วผมก็ได้เฟรดมา คูณเท่าไหร่วะ 6.1 อันนี้เยอะมาก ส่วนไมโครเวฟตรงนี้เราสามารถ merge กันได้ แต่มันต้องใช้กี่ตัววะในการ merge เนี่ย กี่ตัววะเนี่ย epic 15 ตัวเหรอ คือมึงต้องมีตัวซ้ำกัน 15 ตัวเหรอวะ มึงก็เกินไป จากการมองด้วยค่าสายตา กูน่าจะถึง 100 แล้วมั้ง F No ทำไมมันได้ยากได้เย็นอย่างวะ คุณผู้ชมเกมนี้แม่งได้ยากได้เย็น ไม่ถึง 100 สักทีเวยเอ้ย ตอนนี้ผมมี MP ด้วย นะ ผมควรจะซื้ออะไรดี นี่หัวล้านได้หวี ผมจะซื้อหวี แล้วไหนว่าไม่เห็นจะมีหวีเลย เฮ้ย ทั้งหวีทั้งทุกอย่าง กูซื้อมา มันอยู่ไหนวะ มันไม่ได้อยู่ใน Inventory ตายหาละ ไม่เป็นไร
A few moments later.
คุณผู้ชมครับ ผมเล่นเกมนี้ไปอีกครึ่งชั่วโมง และรู้อะไรไหม ผมนั้นยังเข้าไปอีกที่หนึ่งยังไม่ได้เลย ถ้าเกิดเอาทั้งหมดรวมกันเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเกิน100แต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการจริงๆ คือตรงนี้ อันนี้คือเท่าที่ผมคิดนะครับ total ตรงนี้ มันต้องได้ 100เว้ย ตอนนี้กูได้ 31 แล้วประเด็นคือผมคิดว่าตัวเองฮอตพอสมควรแล้วนะ ดูดิทำไมเขาถึงไม่ให้ผมผ่านเข้าไปในด่านต่อไปวะ กูใช้เวลาเล่นนานมากเลยเนี่ย เกมนี้จัดหน้าตาของผมนะครับ และให้คะแนนหน้าตาผมเพียงแค่ 31 ผมงอนเกมนี้ แต่รู้อะไรไหมรวมๆเป็นเกมที่ดี แต่ผมมองว่าคุณจะต้อง grinding หนักหน่อย ผมชอบนะ ผมชอบ ลองมาเล่นดู